สวัสดีครับก็พบกับช่อง Ta aoi Channel เช่นเคยนะครับ วันนี้มาเช็คช่วงล่าง นะครับ จะเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง เจ้าตัวนี้ด้วยครบ 10,000 โล เดี๋ยวเราไปมุดดูเช็คช่วงล่าง ไปในตัวเลย นะครับ เจอมี กีมุดเข้าไปดูรอบแล้ว มีรอยรั่วด้วยนะครับ เดี๋ยวนะไปดูว่ามันรั่วจาก อะไรได้บ้าง นี่นะครับโอ้โหรอยรั่วเต็มเลย ดูผมชี้ นะครับ เต็มเลยนะครับ นะครับ ก็มุดยากหน่อย เดี๋ยวผมจะพยายามถ่ายให้ดู นี่กองน้ำมันเครื่องนะครับ ดูน้ำมันที่ไหลโอ้โหเยอะมากนะครับ นะครับ เอาโน้น แดก บังคับเลี้ยวครับ แดกพวงมาลัย น่าจะรั่วเช่นกัน เคยทำคลิปรีวิวไป ที่เติมน้ำมันแหลกหยุดการรั่วซึมของ แหลกพวงมาลัยครับ ไม่ได้ผลนะครับดูครับ รั่วเยอะมากนี่นะครับ แล้วก็มีตัวนี้ด้วยนะครับดู เนี่ยครับ น่าจะเป็นรั่วตรงปั๊มด้วยปั๊มพวงมาลัยอะ ปั๊ม power อะนะครับ พยายามส่งให้เห็น มุมมันจะแคบหน่อยนะครับ
นะครับ เดี๋ยวเราหาสาเหตุกันเบื้องต้นนะครับ ว่ารอยรั่วมาจากจุดไหนนะครับ เดี๋ยวเบื้องต้นผมจะโทรไปถามช่างนะครับ ที่อู่ที่ผมเข้าประจำ นะครับ ว่าสามารถซ่อมเองได้ไหมซื้ออะไรมา ซ่อมเองได้หรือเปล่านะครับ ถ้าซ่อมเองได้ผมก็จะซ่อมเองนะครับ ก็โปรดช่วยกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อรับชมคลิปต่อไปนะครับ ในการหา จุดรอยรั่วนะครับ สวัสดีครับ เจอกัน EP ต่อไป